เวลาเราไปแคมป์อากาศไม่เย็นนักนะครับ ทางเลือกของเครื่องนอนที่ดีที่สุดก็คือ cot ครับ cot หรือว่าเตียงเนี่ยทำให้เรานอนลอยขึ้นจากพื้น อากาศสามารถจะไหลผ่านด้านล่างได้ ไม่ร้อนไม่อับไม่ชื้น มี cot หลายแบบให้รู้จักกันวันนี้มาดูกันครับ
ครับสำหรับ Black Deer ของเราก็มี cot นะครับ ลักษณะสูงเท่าๆกับคนอื่นนะครับ เนื้อผ้าพิเศษที่ด้านบนเป็นผ้าออกซฟอร์ดนะครับ นุ่มสบายด้านล่างเสริมด้วย พี วี ซี ทำให้เพิ่มความแข็งแรงขึ้นนะครับ ขาเป็นอลูมิเนียมอย่างดี แน่นหนาถอดประกอบง่ายครับ
ครับ Coleman ครับผม Packaway Cot น้ำหนักเบากางง่าย โครงสร้างอลูมิเนียมที่สำคัญครับ นอนสบาย นอนสบายจริงๆ
อันนี้ของ Nordisk ก็คือ Roll Wooden Bed นะครับ อันนี้ก็จะเน้นที่ความคลาสสิกของวัสดุแล้วก็แบบครับ แบบก็จะเป็น cot เหมือนกับที่เราเคยเห็นของทหารนะครับ เป็นทรงนั้นเลย วัสดุก็ขาเป็นไม้ เป็นไม้ beech จากเยอรมนีนะครับ ผ้าก็เป็นผ้า cotton canvas ที่ให้ผิวสัมผัสที่ดีมากนะครับ เป็น cotton นอนสบายมาก คลาสสิกครับ
ตัวต่อมาครับของ Coleman ครับ ชื่อว่า Compact Low Cot นะครับผม อันนี้โครงสร้างเป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน เก็บง่าย พับแล้วเหลือไม่เท่าไหร่ครับ พกพาสะดวกเหมาะมากครับสำหรับคนที่อยากได้ชีวิตกลางแจ้งครับ
ตัวนี้คือตัวที่เล็กที่สุดเบาที่สุดครับ Nordisk Helinox นะครับ น้ำหนักประมาณ สาม กิโลกรัม แพ็คแล้วเล็กมาก เอาไปไหนก็ได้ติดตัวไปได้ทุกที่นะครับ ใช้กับเต็นท์เล็กๆก็ได้ เอาเข้าไปประกอบข้างในเต็นท์ไม่ไม่ต้องพยายามยัดจากข้างในข้างนอกเข้าไปนะครับ อันนี้เล็กสุดเบาสุดเลยครับ cot เป็นทางเลือกที่ดีครับใช่ไหม
ใช่ครับ ที่จริงพอนอนแล้วก็ยิ่งติดใจนะ cot เนี่ย
ติดใจเออ
พวกเรานอน cot กันอยู่ทุกคนแหละครับ
<laughs> ครับ
ในช่วงฤดูร้อนนะ เราไปแคมป์กันทุกทุกฤดูแหละ
ใช่ อ่าฮะ
ถ้าฤดูร้อน cot เย็นสบายนอนสบายมากนะครับมีทางเลือกมากมาย
ใช่ครับผม
Black Deer ก็ดี Coleman เก็บเร็ว Nordisk Classic
อือฮึ
Coleman อันนี้ก็สีสวย
สีสวยครับ
น้ำหนักไม่
พับเล็ก
กำลังมาแรงครับ <laughs> ใช่
พับเล็ก ราคาไม่แรงมาก Nordisk Helinox นี่เล็กเบานอนสบายทุกอันนอนสบายหมด
ครับ
ครับผม
ลองเลือกดูครับ
Cot ครับ